ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมนะครับคดีนี้ไม่ใช่คดีรถชนแต่ว่าเป็นคดีที่ผู้ตายนะครับเขาไปจับสายเขาเข้าใจว่าเป็นสายโทรศัพท์ทีนี้ครับพอสายที่เขาไปจับเนี่ยมันมีไฟฟ้าเนี่ยครับรั่วลงมาพอไปจับนะครับไฟเนี่ยเกิดดูดนะครับพอไฟดูดแล้วเนี่ย เป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตาย คดีเนี่ยครับทางภรรยาของผู้ตายเนี่ยซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยานะครับไม่ได้จดทะเบียนสมรสทีนี้ครับพอผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายใช่ไหมครับเขาก็มาฟ้องเรียกร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องค่าทำศพนะครับฟ้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีบุตรด้วยนะครับมีบุตรด้วยแล้วทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยบุตรเนี่ยนะครับเป็นบุตรนอกสมรสพอเป็นบุตรนอกสมรสนะครับซึ่งผู้ตายเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรไว้ในขณะที่ผู้ตายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับจำเลยนะครับเขามาต่อสู้นะครับเขามาต่อสู้ว่าในขณะที่ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับ ลูกของผู้ตายในคดีเนี่ยครับเขาเนี่ยยังไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายทีนี้ครับแต่ตอนที่เขามายื่นฟ้องในคดีเนี่ย ศาลท่านนะครับมีคำพิพากษานะครับว่าคุณลูกของผู้ตายเนี่ยนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายข้อเท็จจริงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับศาลท่านเนี่ยจะมีคำพิพากษาว่าอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้ทนายอ้อก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีนี้ครับศาลเนี่ยท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 443 นะครับมาตรา 443 วรรคแรกเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยวรรคสองนะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วย วรรคท้ายนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซ ท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีเนี่ยครับไฮไลท์เลยเนี่ยอยู่ในมาตรา 443 วรรคท้ายเนี่ยนะครับหรือวรรค 3เนี่ยนะครับคดีเนี่ยครับเรามาดูนะครับศาลท่านหยิบยกมาตรา 1547 ด้วยนะครับเด็กที่เกิดจากบิดามารดาที่มิได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายต่อเมื่อบิดามารดาเนี่ยได้สมรสกันภายหลังหรือบิดาเนี่ยได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรหรือศาลเนี่ยพิพากษาว่าเป็นบุตรคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับโจทก์เพิ่งจะได้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายแก้วผู้ตายซึ่งเป็นบิดาตามคำสั่งศาลนะครับและคดีถึงที่สุดแล้วนะครับเมื่อนายแก้วได้ตายไปแล้วโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากจำเลยฐานละเมิดที่ทำให้นายแก้วบิดาตนเนี่ยถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องอย่างนี้นะครับว่าโจทก์ทั้ง3เนี่ยเป็นผู้เยาว์นะครับและเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายแก้วนะครับตามคำสั่งศาลและมีนางคำใสนะครับเป็นมารดาผู้แทนโดยชอบธรรม เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2510 นะครับนายแก้วเนี่ยได้เอามือจับสายลวดที่ดึงเสาโทรศัพท์ของจำเลยที่ 3 และที่ 4 โดยไม่ทราบว่ากระแสไฟฟ้าของจำเลยที่ 1 และที่2เนี่ยอยู่ที่สายลวดดังกล่าวนะครับกระแสไฟเนี่ยจึงได้ดูดนายแก้วเนี่ยถึงแก่ความตายทั้งนี้เพราะความประมาทของจำเลยที่4นะครับทำให้โจทก์เสียหายขาดไร้ค่าอุปการะเลี้ยงดูจึงขอค่าอุปการะเลี้ยงดูค่าศึกษาเล่าเรียนค่าเสื้อผ้าค่ากระทบกระเทือนทางจิตใจและค่าปลงศพรวมเป็นเงิน 273,500 บาททีนี้ครับพอเขามายื่นฟ้องในลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจำเลยนะครับเขาเนี่ยจะมายื่นคำให้การต่อสู้ว่าอย่างไรคดีเนี่ยครับจำเลยทั้ง4นะครับให้การต่อสู้ว่าโจทก์เนี่ยไม่ใช่บุตรของนายแก้วจึงไม่มีอำนาจฟ้อง และเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ความประมาทของจำเลยอ้าวจำเลยมาต่อสู้เลยนะครับเขาต่อสู้เลยว่าคดีเนี่ยโจทก์เนี่ยนะครับไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายแก้วเขามาต่อสู้เลยนะครับพอเขามายื่นฟ้องแล้วก็มายื่นคำให้การต่อสู้คดีกันแล้วนะครับแล้วก็จากการสืบพยานแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยพิพากษาว่าอย่างนี้นะครับว่าขณะที่นายแก้วตายเนี่ยโจทก์เนี่ยเป็นเพียงบุตรนอกกฎหมายหรือผู้สืบสันดานเท่านั้นจึงไม่มีอำนาจฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ละเมิดได้ส่วนค่าทำศพนางคำใสมารดาโจทก์เนี่ยเป็นผู้ใช้จ่ายไปและนางคำใสนะครับไม่ได้ฟ้องเรียกร้องค่าทำศพเป็นส่วนตัวจึงบังคับให้ไม่ได้พิพากษายกฟ้องเลยนะครับโอ้ คดีนี้ครับโจทก์มายื่นฟ้องนะครับจำเลยยื่นคำให้การต่อสู้เลยนะครับว่าไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็คดีนี้ครับจากการสืบพยานกันแล้วศาลดูจากคำฟ้องแล้วก็พิจารณาจากคำให้การแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษายกฟ้องนะครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษายกฟ้องนะครับโจทก์นะครับเขาก็อุทธรณ์ขึ้นมาเลยนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับสองศาลเนี่ยตัดสินมาเนี่ยยกฟ้องทั้งคู่เลยนะครับทีนี้ครับโจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์เนี่ยเขาก็ฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่านะครับคดีเนี่ยโจทก์ฟ้องจำเลยฐานละเมิดนะครับเรียกเอาค่าอุปการะเลี้ยงดูและค่าทำศพผู้ตาย ซึ่งเป็นบิดานะครับมิใช่ฟ้องเรียกร้องเรื่องมรดกฉะนั้นนะครับปัญหาที่จำต้องวินิจฉัยในชั้นนี้จึงมีว่าโจทก์เนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องเอาค่าอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาจากจำเลยได้หรือไม่ มิใช่ปัญหาว่าโจทก์เนี่ยมีอำนาจฟ้องหรือไม่เช่นที่โจทก์ฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยจึงจะได้วินิจฉัยแต่เฉพาะในปัญหาข้อนี้ศาลฎีกานะครับ ท่านวินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1536 นะครับในวรรคแรกเนี่ยบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของบิดาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายว่า บิดามารดาเนี่ยจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาเนี่ยตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์นะครับและมาตรา 443 วรรคท้ายนะครับบัญญัติเอาไว้ว่าถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น เมื่อกรณีเรื่องนี้นะครับได้ความตามฟ้องโจทก์และรายงานกระบวนพิจารณาของศาลนะครับฉบับลงวันที่ 28 มีนาคม 2511 นะครับว่าโจทก์ทั้ง3นะครับเพิ่งจะได้เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายแก้วผู้ตายนะครับซึ่งเป็นบิดาตามคำสั่งศาลและคดีเนี่ยถึงที่สุดไปแล้วนะครับตามมาตรา 1530 แต่ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขนะครับเป็นมาตรา 1547 นะครับก็ต่อเมื่อนายแก้วเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับโดยขณะที่นายแก้วตายนั้นเนี่ยโจทก์นะครับไม่ใช่บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของนายแก้วโจทก์จึงไม่มีสิทธิตามกฎหมายนะครับที่จะเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรจากนายแก้วฉะนั้นขณะที่นายแก้วตายนะครับจึงไม่ทำให้โจทก์เนี่ยเป็นบุคคลที่ต้องขาดไร้อุปการะอันเป็นเหตุให้โจทก์เนี่ยพึงจะมีสิทธิ์เรียกร้องเอาจากจำเลยในคดีนี้ได้นะครับและกรณีเนี่ยไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยเรื่องค่าทำศพของผู้ตายต่อไป เพราะโจทก์มิได้ฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยกับความเห็นของศาลอุทธรณ์ให้ผลที่ให้ยกฟ้องโจทก์ฎีกาของโจทก์เนี่ยฟังไม่ขึ้นนะครับพิพากษายืนยกฎีกาโจทก์เลยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านก็อธิบายนะครับว่าที่โจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องนะครับโจทก์ทั้ง3เนี่ยเป็นบุตรนอกสมรสอยู่นะครับถึงแม้ภายหลังเนี่ยเขาเนี่ยจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับให้ลูกของนายแก้วทั้ง3คนเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็คือภายหลังจากที่นายแก้วเนี่ยถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่นายแก้วเนี่ยจะเสียชีวิตนะครับเมื่อบุตรทั้ง3เนี่ยนะครับไม่ใช่บุตรที่ชอบเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยนะครับบุตรเนี่ยก็ไม่มีอำนาจเนี่ยที่จะไปฟ้องเอาค่าสินไหมเนี่ยจากคนที่มากระทำละเมิดถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2255/2515 นะครับวันนี้ครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วคู่กรณีนะครับเพิกเฉยนะครับหรือว่าท่านพยายามจะไปเรียกร้องติดต่อกับคู่กรณีแล้วเนี่ยแล้วคู่กรณีเนี่ยไม่สนใจหรือไม่เคยมาเยี่ยมเยียนท่านเลยนะครับถ้าท่านเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าท่านเนี่ยไม่ทราบว่า ท่านเนี่ยจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเพื่อที่จะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไป สำหรับคนที่ขับรถเนี่ยนะครับแล้วท่านรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทขับรถไปชนเขานะครับทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้นะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับอยากให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับถ้าท่านเห็นว่ารายการนี้ครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานทนายอ้อนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ